สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน สิ้นแล้วติช นัท ฮันห์พระนิกายเซนชื่อดังมรณภาพอย่างสงบ ยี่สิบสอง มกราคม หกห้า เพจติช นัท ฮันห์ได้ออกมาโพสต์เรื่องเศร้าแจ้งข่าวการสูญเสียติช นัท ฮันห์พระนิกายเซนกวีและนักเคลื่อนไหวเพื่อสันติภาพผู้มีบทบาทเด่นในการต่อต้านสงครามเวียดนามได้มรณภาพแล้วในวัย เก้าสิบห้า ปีที่วัดในเมืองเวท่ามกลางสานุศิษย์อาลัยโดยทางเพจไม่ได้บอกถึงสาเหตุเพียงแต่ระบุว่าติช นัท ฮันห์มรณภาพเวลาประมาณศูนย์นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นทางนี้ประวัติติช นัท ฮันห์มีชื่อก่อนบรรพชาว่าเหวียนซวนเบาเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า ที่จังหวัดกวางจิทางตอนกลางของประเทศเวียดนามเข้าสู่ร่มกาสาวพัสเมื่ออายุเพียง สิบหก ปีด้วยความมุ่งมั่นที่จะฟื้นฟูพุทธศาสนาในเวียดนามในเวลานั้นท่านไม่ได้รับความสนับสนุนจากหน่วยงานรัฐซึ่งยังอยู่ภายใต้การเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศสต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้า ท่านได้รับทุนการศึกษาศาสนาเปรียบเทียบณมหาวิทยาลัยพรินสตันสหรัฐอเมริกาเป็นเวลาหนึ่งปีแม้จะได้รับทุนจากมหาวิทยาลัยโคลัมเบียต่อแต่ท่านก็ตัดสินใจเดินทางกลับเวียดนามเพื่อกลับมาทำงานด้านศาสนาและทำงานด้านความร่วมมือระหว่างพระพุทธศาสนานิกายมหายานและเถรวาทในเวียดนามท่านพยายามสอนแนวคิดเรื่องพระพุทธศาสนาเพื่อการรับใช้สังคมเพื่อฟื้นฟูความเสียหายจากสงครามในปี สองพันห้าร้อยหก ท่านร่วมการเคลื่อนไหวทางศาสนาต่อต้านปฏิบัติการทางทหารของสหรัฐในสงครามเวียดนามจากนั้นก็มีโอกาสเดินทางกลับไปยังสหรัฐอีกครั้งและได้มีโอกาสพบกับนายมาร์ตินลูเทอร์คิงซึ่งสนับสนุนการเคลื่อนไหวของหลวงปู่ติช นัท ฮันห์และคิงยังเป็นผู้เสนอชื่อติช นัท ฮันห์เข้าชิงรางวัลโนเบลสาขาสันติภาพด้วยอย่างไรก็ตามในเวลาเดียวกันรัฐบาลเวียดนามได้ขึ้นบัญชีดำห้ามไม่ให้หลวงปู่ติช นัท ฮันห์เดินทางกลับประเทศด้วยเหตุดังกล่าวท่านจึงตัดสินใจลี้ภัยอย่างเป็นทางการในฝรั่งเศสและก่อตั้งหมู่บ้านพลัมที่เมืองบอร์โดทางตะวันตกเฉียงใต้ของฝรั่งเศสเป็นชุมชนสงฆ์และสถานปฏิบัติธรรมเผยแพร่หลักคำสอนนิกายเซนและมีการขยายสังฆะและชุมชนออกไปอีกมากกว่าสิบประเทศรวมทั้งประเทศไทยในช่วงบั้นปลายชีวิตสุขภาพติช นัท ฮันห์ทรุดโทรมลงตามวัยรัฐบาลเวียดนามอนุญาตให้ท่านเดินทางกลับประเทศได้และจำพรรษาอยู่ที่วัดตื่อเหียวจนกระทั่งวาระสุดท้ายท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ